สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี โอ้โห ตอนนี้เราก็ดูนะคะ นี่ฝน ฝนเพิ่งจะหยุดนะคะ ฝนหยุดตกแล้วแต่ว่าคนไถนายังไม่หยุดเลยนะคะ แต่ก็ยังเหมือนจะลงเม็ดปรอยๆอยู่นิดๆอยู่เลย ดูอันนี้เป็นการไถสองคันนะคะ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะคะ สองคันรวม โอ้ สองคันนะคะ สองคันรวมกันนะคะ ดู ปิดปิด ก็ เนี่ยค่ะ มันก็แล้วแต่นะคะ บางคนอาจจะบอกว่าไถสองคันงานอาจจะช้าหรือเปล่า เออ บางทีก็มันก็อยู่ที่การทำงานนะคะ ถ้าทำงานเข้าขากัน ถ้าไถรู้จังหวะกันนะคะ รู้ มันก็ไปได้เร็ว ดูดูฝนตกนะ เละเละเละดูอันนี้ท่านผู้ชมนะเนี่ยนั่งดูเนี่ย นั่งให้กำลังใจนี่อันนี้ก็ เอ่อ ไถสองคันวันนี้ก็น่าจะได้หลายไร่แล้วนะเนี่ย บรรยากาศวันนี้ก็ไม่ร้อนนะ ครึ้ม แล้วก็กลางวันก็ฝนตกนะคะเห็นบอกว่าวันนี้ช่างเอี๋ยวทำรถไถติดด้วยนะ แต่เรามาไม่ทันนะ ไม่รู้ไปทำติดตรงไหนตรงนี้นี่ไถง่ายเลยดินอ่อนหมดแล้ว หลังจากที่ อ่า ช่วยยศพินโยนะคะ ขายอึ่งนะคะ วะ <coughs> อืม ดูสภาพ รถไถก็จะประมาณนี้แหละเนาะ ใช้งาน ตอนนี้บรรยากาศก็ มันมันเย็นแล้วนะคะ มันมืด มันจะมืดแล้วเนาะ พระอาทิตย์ก็เริ่มตกดินแล้ว อากาศก็ถือว่าอากาศดีเลยแหละ ไถนา คนทำงานตากแดดก็จะชอบเลยเดี๋ยวบรรยากาศแบบนี้ ดู เอฟ ซี ดูช่างเอี่ยวนะคะ นี่ก็ เอ่อ อะไรนะ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินนะคะ ประมาณแบบเนี่ย ต้องสู้ทุกอย่างนะคะ เอฟ ซี ก็ คนไหนที่ติดตามช่างเอี่ยวอยู่นะคะ ก็น่าจะรู้ดีนะคะ ว่าช่างเอี่ยวเป็นคนประเภทไหนนะคะ ที่ว่าสู้กับงานไหมงานทุกอย่างแก ทำงานได้แทบทุกอย่างเลย <coughs> โอ้ย รถไถก็ไถได้ รถ พ่วงก็ขับได้ รถอะไรอีก อะไรก็ไปขับของเขาได้หมด รถเกี่ยวก็ไปขับได้นะคะ ก็ เดี๋ยว เอฟ ซี ที่ติดตามอยู่นะคะ ก็น่าจะจะเคยเห็นก็น่าจะรู้ดีเนาะ ว่าช่างเอี่ยวเขาเป็นคนประเภทไหนนะคะ อีกมุมหนึ่งคนก็มองว่า มึน เออ แบบทำของเขาพังอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะ หลายอย่าง ว่ากันไปค่ะ ในอีกด้านหนึ่งของชีวิตนะคะ มันก็มีหลายๆอย่างนะคะ ก็ก็ต้อง เข้าใจนะคะ ก็ต้องเข้าใจชีวิตนะคะ ชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ คนเราก็ต้อง ต้องใช้ต้องจ่ายนะคะ มันก็ต้องหา มันก็ติ้งดิ้นรนนะคะ หนี้สินก็แบ่ง แบ่ง ชำระบ้าง มันก็จะให้ชำระหมดทีเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ มันก็เงินทองหามา มันก็ต้องมีใช้บ้างส่วนตัวนะคะ นะคะ อ๋อ เดี๋ยว ถ้าเราจะพูดเรื่องอ่า ประเด็นนะคะบางเรื่องนะคะ ประมาณว่าอ่าอย่างที่รู้เนาะบางทีน่ะอะถ้าอย่างคนอื่นจะมาหาว่านี่เป็นคนพูดทุกอย่างแต่ถ้าถามว่าและอีกช่องช่องนึงล่ะช่องนั้นเขาพูดคนเดียวไหมทุกอย่างเออเขาก็พูดฉะนั้น อ่าเอ๋ขอเป็นคนพูดแทนนะคะเพราะว่า เราถือกล้องด้วยเนาะเราก็เออบางทีเราอยู่ในสถานการณ์เราก็อึดอัดนะคะหลายๆอย่าง ก็อย่างรถหกล้ออ่าที่มันเป็นประเด็นอย่างบางคนก็ ถามว่า เอออย่างบางคนน่ะก็เข้าไปดูคลิป คลิปของอ่าบางช่องนะคะแล้วก็จะมองว่าเออเฮ้ยทำไม อะไรยังไงอ่าพอฟังแต่ความข้างเดียวว่าว่าเขาโทรมาแล้วช่างเอี๋ยวไม่รับสายติดต่อไม่ได้ช่างเอี๋ยวไม่เข้าไปเคลียร์ไม่ใช่นะคะคือไปช่างเอี๋ยวก็ไปแล้วค่ะไปคุยนะคะแต่มันไม่ใช่เงินแค่บาทสองบาทแล้วทีเนี้ยหนี้ทุกอย่างช่างเอี๋ยวก็รับผิดชอบหมด ก็คือจะจะมาเร่งรัดเวลาแล้วจะให้แต่จ่ายจ่ายจ่ายอย่างเดียวมันก็เลยเป็นไปไม่ได้ที่เราจะทำได้ตามดั่งใจเขา ทีนี้เพราะว่า ตรงนั้นอ่า ตัวรถ ตัวปัญหามันไม่ได้เกิดที่ช่างเอี๋ยวคนเดียวช่างเอี๋ยวเอาตัวรถเอารถมาทั้งคันนะคะเอารถมาทั้งคันทีนี้ เจ้าของอู่ อันเก่าอ่ะอีกอันนึงอ่ะเขาเอาหัวไปขายเออเอาหัวไปขายเสร็จปุ๊บรถไม่มีหัวทีนี้เจ้าของรถ เจ้าของอู่รถเก่าคือใครก็คือเป็นชื่อเจ้าของรถพ่วง คันเก่าช่างเอี๋ยวนั่นเอง ทีนี้เขาเอาหัวรถไปขายสรุปคนที่รับผิดชอบต้องเป็นช่างเอี๋ยวเหรอที่ต้องรับผิดชอบซื้อหัวมาใส่เออทีนี้ ทาง คล้ายๆว่าก็เนี่ยช่างเอี๋ยวก็ต้องมารับผิดชอบทั้งหัวรถและเอาเงินไปให้ฝั่งนู้นด้วย แล้ว เอ่อ แล้วต้องมาจ่ายค่าช่างอีกคือมันก็รับผิดชอบหลายด้านทีนี้มันก็ต้องแก้ปัญหากันไปทีละอย่างทีละอย่างฉะนั้น ฉะนั้นพอ เราก็เหมือนเขาอาจจะเร่งนะคะเขาก็พูดว่าเออช่างเอี๋ยวไม่มารับผิดชอบไม่มาอะไรโทรไปไม่ใช่ค่ะไปค่ะเข้าไปพูดไปคุยค่ะก็ต้องก็หาหนทางแก้แหละแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าจะให้แก้ได้ปุบปับในเมื่อเออถ้าเขาหาคนอื่นซื้อได้อะไรได้เออเขาจะเหลือเท่านั้น คือค่ะมันก็ต้องฟังมันก็ต้องฟังเหตุผลทางนี้ด้วยว่า อะไรคือ เอฟ ซี โดยที่ เอฟ ซี ไม่รู้ เอฟ ซี ก็จะมองแค่ว่าอ้าวแล้วทำไมช่างเอี๋ยวไม่มาเคลียร์ล่ะทำไมมารถไม่มีหัวอ่าจริงๆหัวช่างเอี๋ยวเอามามีใช่ แต่คนที่เอาไปมันไม่ใช่ช่างเอี่ยวเอาเอาหัวไปขายมันเป็น เจ้าของเอ่อเจ้าของอู่อีกคนอีกคนนึงนะคะที่เป็นเจ้าของชื่อรถพ่วงนะคะเอาไปขาย แล้วช่างเอี่ยวก็ต้องมารับผิดชอบเหรอแล้วค่าหัวมันก็ไม่ใช่หัวมันก็ราคาสูงอยู่เหมือนกันเพราะว่าไปถามแล้วเหมือนกันก็คือคิดหาทางแก้ปัญหาก็ไปถามแล้วเหมือนกันค่าหัวก็อยู่ประมาณเก้าหมื่นแสนหนึ่งแสนสองอย่างดีๆหน่อยนะคะทีนี้ก็ต้องไปจ่ายฝั่งนู้นอีกอ่ะแสนห้าอ่ะเสร็จแล้วต้องไปจ่ายค่ากระบะอีกคือมันหลายอย่างอะค่ะมันหลายอย่าง พอมันหลายอย่างขึ้นมาปุ๊บก็ต้องก็ต้องเข้าใจเรานะคะ เออ อะไร ก็เลยแบบว่ามันก็มันก็ เขาพูดเขาพูดฝ่ายเดียวนะคะเขามันก็เลยแบบว่า เอฟ ซี อ่ะบางทีถ้าไม่ได้ฟังนะคะก็จะมองแค่ว่าเฮ้ยทำไมช่างเอี่ยวไม่ติดต่อล่ะอ้าวติดต่อค่ะไปแล้วค่ะก็ไปคุยคือหาหนทาง ก็คิดหาหนทางอยู่แต่มันก็ค่อยๆค่อยๆแก้ไปทีละเปาะทีละเปาะเพราะว่าเงินที่หามาได้นะคะ มันก็ต้องใช้จ่ายอย่างอื่นด้วยค่ะครอบครัวตอนนี้ช่างเอี่ยวก็เออโอเคนั่นแหละมามีครอบครัวใหม่อ่ากลับมาอยู่บ้านกับพ่อกับแม่ก็ต้องช่วยพ่อแม่บ้างเพราะว่าตัวเองก็ไม่เคยดูแลพ่อแม่มาตั้งกี่ปีนะคะไปอยู่แต่กับเขาดูแลเขาดูแลพี่น้องเขาพ่อแม่เขามาตลอดไม่เคยหยิบยื่นให้ เออมันก็มันก็เลยแบบว่า ก็ต้องก็ต้องเข้าใจในจุดนี้ แกก็ แกก็เครียดค่ะไม่ใช่ไม่เครียดก็ค่ะก็อยากเคลียร์อยากอะไรแหละไม่อยากโดนแต่ในเมื่อเราไม่มีเพราะเราต้นทุนน้อยเออเขามีเขาก็พูดได้สิคะ เขามีเขาพูดได้แต่เราไม่มีเราต้นทุนน้อยเราก็ต้องสู้ไปเราก็ต้องหาไปพยายามแก้ไขกันไปแต่ในเมื่อโอเคตอนนี้ได้ยินจากคลิปก็เขาเคลียร์ได้แล้วปัญหาโอเค คือ ค่ะมันก็ต้องแก้ไขตามสถานการณ์ไปนะคะจะนั่นแหละมันก็ไม่ใช่ความผิดของช่างเอี่ยวฝ่ายเดียวนะคะมันไม่ใช่ความผิดมันก็นั่นแหละมันมีมันมีอย่างอื่นเข้ามาร่วมด้วยแต่โดย เอฟ ซี ไม่รู้ถ้าไปฟังแต่ช่องนั้นพูดเขาก็จะพูดแค่ว่าไม่มารับผิดชอบโทรไปก็ไม่รับอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ค่ะโทรมาก็รับค่ะคุยค่ะก็หาทางอยู่แต่จะให้เอาเงินไปจ่ายวางโป๊ะโป๊ะโป๊ะจะเอาที่ไหนล่ะคะเพราะเราไม่มีเงิน นะคะต้นทุนเราน้อยค่ะเราไม่ได้มีเหมือนเขาค่ะก็ต้องสู้ค่ะเนี่ยอันนี้ก็หาไปสู้ไปนะคะไถนาก็ไถตัวเองด้วยรับจ้างด้วยนะคะ ก็ นี่แหละค่ะ ส่วนรถพ่วงก็นั่นแหละค่ะให้เขาหางวดของเขา วิ่งงาน อ่าวิ่งงานหาเงินจ่ายค่างวดพอเหลือบ้างนะคะพอเหลือก็ไว้ใช้จ่ายภาระอย่างอื่นด้วยนะคะมันไม่ได้มีแค่ภาระตรงนั้นอย่างเดียวนะคะเพราะว่าแต่ละคนก็มีลูกมี นะคะให้ต้องดูแลนะคะ ส่วน อ่า ลูกช่างเอี๋ยว ไม่ใช่ว่าจะไม่รับผิดชอบไม่ดูแลกันนะคะ ก็ เราก็เราก็ให้แหละ แต่นี่ช่วงนี้เราขัดสนหน่อย เราก็ต้อง drop ไว้ก่อน แต่เราจะให้ เออ เบิ้ลหรือทีหลังอะไรยังไง เราก็เราก็ค่อยคิดกัน แต่บางทีมันก็มีความรู้สึกน้อยใจที่ว่า ทำไมเราให้ไป แต่เวลาเราจะเอาลูกมาเล่นล่ะทำไมเขาไม่ให้มา อะไรประมาณนี้นะคะ มันก็คิดถึงใจเขาใจเรานะคะ เหมือนกัน อาจจะเป็นเห็นเขาเป็นเข้มแข็ง แต่จริงๆก็นั่นแหละค่ะ เขาก็มีความรู้สึกค่ะ เขาก็เป็นพ่อคนนะคะ เขาก็รู้สึกนะคะ รักลูกเหมือนกัน อาจจะเป็นแค่เขาเป็นคนพูดจาแข็งนะคะ กระโชกโฮกฮาก แต่เขาก็เขาก็รักค่ะ เขาก็รักลูกเขา เขาก็ อยากเห็นอยากอยู่กับลูกเนาะ ใช้เวลาบ้างนะคะ อยู่กับลูกบ้าง ปู่ย่าเนี่ย เนี่ยปู่เขาค่ะ ยืนอยู่นี่ ก็ปู่เขาก็อยากเห็นบ่นแต่หาหลาน เออ อยากแต่ในเมื่อเขาไม่ให้ไปเอามา แล้วจะให้ทำยังไงคะ เอฟ ซี คอมเมนต์หน่อยนะคะ คอมเมนต์กันมาหน่อยก็ได้นะคะ ในเมื่อเขาไม่ให้มา แล้วจะให้เราทำยังไง จะมาพูดว่าเราไม่ไปดูแลเราไม่สนใจ เออ ก็เลยถามความคิดเห็น เอฟ ซี แล้วกันว่า เอฟ ซี คิดเห็นยังไง เพราะว่าบางทีการที่ช่างช่างช่างเอี๋ยวรู้ไหมบางทีมันมีคอมเมนต์มาว่าช่างเอี๋ยวรู้ไหมว่าลูกอยู่ตรงไหนก็ไปหาลูกสิใช่ค่ะรู้ค่ะว่าลูกอยู่ตรงไหนไปหาได้แต่การที่ไปหาแล้วไปหาบ้านเขาเขาต้อนรับไหม เขาต้อนรับช่างเอี๋ยวดีแค่ไหนเออเขาอยากให้ไปไหมอ่ามันก็ต้องดูตรงนั้นด้วยแล้วไปปุ๊บก็ได้อยู่กับลูกแค่ อาจจะครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนึงซึ่งเขาก็ไม่ได้อยากอยู่แค่นั้น แต่การที่ถ้าเกิดอย่างเงี้ยปิดเทอมเอาลูกมาเล่นเนี้ยสักห้าวันอาทิตย์นึง เออ มันก็ยังมีเวลาอยู่ด้วยกันนะคะเออเจอกันปู่ย่าตายายพี่นะอ่าก็ได้เล่นได้คุยกันอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นมันก็จะอีกแบบนึงเนาะได้ผูกพันได้เจอได้คุยแต่อันนี้คือเขาไม่ได้เจอเออเราเราก็เป็นผู้หญิงเราก็รู้สึกเราก็รู้อยู่นะว่า ลูกแต่นั่นแหละผู้หญิงหรือผู้ชายความรู้สึกของพ่อแม่นะคะมันก็อยากเห็นลูกอยากอยู่กับลูกเหมือนกันค่ะ เขาก็เขาก็รักของเขาเขาก็คิดถึงของเขาเหมือนกันแหละแต่ในเมื่อ เขา เอ่อไม่ให้มาแล้วจะให้ทำยังไงก็เลยอยากถามความคิดเห็น เอฟ ซี นะคะว่า เอฟ ซี คิดเห็นยังไงล่ะคะก็ตอบ เอ่อคอมเมนต์ค่ะคอมเมนต์เข้ามานะคะว่า เอฟ ซี คิดเห็นแบบไหนนะคะ นี่ก็ ก็นี่แหละค่ะประมาณนี้นะคะเรื่องราว แต่ถามว่ามันจบไปแล้วชีวิตคู่ระหว่างเขานะคะเพราะว่าทางนู้นเขาก็มีชีวิตใหม่ ทางนู้นเขาก็มี อะไร ร้องเพลงอะไร ฮะ เพลงร้องเพลงอะไร
ออกทางไหนอ้วน
ฮะ ก็เดินออกตามหัวคะน้านี่แหละเนาะ แกล้งคนดู <laughs> เขาเห็นรถพ่วง ช่างเอี๋ยวเขาเห็นรถพ่วงเขาก็เคาะสามช่าใส่เลย ไม่มีการอะไรนะ ไม่มีสัญญาณตอบรับนะคะ อันนี้ก็ ก็ชี้แจงนะคะ กับอีกหนึ่งเรื่องนะคะ กับ เอฟ ซี หวังว่า เอฟ ซี คงจะเข้าใจนะคะ อะไรมากขึ้นนะคะ ก็ฝากนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับเอี๋ยวลั่นทุ่งเชิ๊บๆเนี่ยค่ะ ดู อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยว เจอกัน เจอกันคลิปหน้าค่ะ เอฟ ซี บ๊ายบายค่ะ